ให้ดึงให้ไหม อ่าทีละคนทีละข้อนะออกจากห้องนะ จะตั้งให้ง่ายลงเรื่อยๆข้อแรกๆจะยาก จะดูว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งของวันนี้ ที่ออกจากห้องคนสุดท้าย เบอร์หนึ่งนับเป็นคนสุดท้ายนะเว้ยไม่นับคนแรกที่ออกไปนะ อย่าลืมล่ะถือชีทมาด้วยพรุ่งนี้คุณจะได้เล่นตัวนั้นระดับของโรงเรียนให้มันจบ เคยเคยเคย เคยเล่นหนูลงลงรูไหม เคยเล่นปล่อยหนูลงรูไหม มันตามงานวัดมันจะมีคล้ายๆข้อไก่อะที่ไก่เล้าไก่ชนอะรอบไว้แล้วปล่อยหนูเจาะรูไว้หกรูอย่างเงี้ย เอาหนูสุ่มไว้ขังไว้แล้วก็มีเบอร์ติดหลังหนูด้วยอ่ะ อ่าทีนี้เราก็จะไปแทงเวลาไปงานวัดอ่ะว่าหนูตัวนี้จะลงรูไหนอย่างเงี้ยถ้าลงตามรูเราก็ได้ตังค์เงินจากงานวัด โอเค เอา ไม่เคยเหรอ อ่ะก็ลองเคยดู เคยเคยปาเป้าไหม เคยปาเป้าไหม เคยปาเป้านะ เคยไหม ไม่เคยอีก เคยทำอะไรมั่ง ไม่เคยทำอะไรเลย เป้าหมายเป้านี้แต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่นะฮะแต้มแต้มสี่ คำถามที่หนึ่งมีลูกดอกลูกดอกปาเป้า ลูกดอกปาเป้า สามลูก ลูกดอกปาเป้าสามลูก ความน่าจะเป็น ที่ลูกดอกทั้งสามลูกโดนแต้มไม่เท่ากัน สักแต้ม ความน่าจะเป็นที่ลูกดอกทั้งสามลูกปาไปหาเป้า ไม่ถูกแต้มเดียวกันสักลูก เอ็น เอส ลูกดอกลูกที่หนึ่งมันพุ่งไปหาเป้าได้ทั้งหมดอ่ะออกนอกเป้าเข้าหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่มีทั้งหมดห้าทางเลือก คือปาแล้วไม่ได้แต้มพูดง่ายๆอีกศูนย์แต้มด้วยปาออกนอกหรือศูนย์แต้ม ลูกที่สองก็ปามั่วได้อีกห้าแบบลูกที่สามห้าแบบ แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการ คุณต้องการอะไรเมื่อกี้ ลูกดอกโดนเป้าไม่ซ้ำกันใช่ไหม แปลว่าสมมติลูกที่หนึ่งเราปาลูกที่หนึ่งมันมีสิทธิ์ล็อกเป้าได้ห้าทางเลือก ออกนอกเป้าก็ได้หมายเลขหนึ่งสองสามสี่ก็ได้แต่ลูกที่สอง มันก็เหลือถ้า มันก็เหลือทางเลือกน้อยลงคือต้องไม่ซ้ำกันก็คือเลือกได้อีกสี่ทางเลือก ลูกที่สามลูกท้ายก็เหลืออีกสามทางเลือก สอยสั้นสอยสั้นตอบสิบสองส่วน ยี่สิบห้า ไม่เอาความน่าจะเป็นแล้ว มีลิฟต์อยู่สามลิฟต์ อันนี้เอาการนับธรรมดา ลิฟต์นะฮะนี่ลิฟต์ ลิฟต์ A ลิฟต์ B ลิฟต์ C ลิฟต์หนึ่งขึ้นได้แค่สองคนนะครับ หนึ่งลิฟต์เนี่ยขึ้นได้แค่สองคน มีไก่ มีไข่ มีควาย
ไก่ไข่ควาย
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 มีคนอยู่สามคนไก่ไข่ควายนะฮะเขาจะขึ้นลิฟต์ เขาจะขึ้นลิฟต์แต่มันข้อแม้ว่าไก่กับไข่ต้องขึ้นลิฟต์เดียวกันเสมอ จะขึ้นลิฟต์ได้ทั้งหมดกี่วิธี เขียนเลยได้กลับเลยเขียนเลยได้กลับเลย เขียนถูกได้กลับเลย ไก่กับไข่ต้องขึ้นลิฟต์เดียวกันเสมอ
เร็วเด้อ ก็มันมีสอง ขึ้นลิฟต์กี่วิธี ไม่ไม่ไม่
อ้าวแล้วควายไม่ขึ้นเหรอ
ควายก็ขึ้นอีกสิบสาม
ลิฟต์หนึ่งมันขึ้นได้สองคน
ขึ้นคนเดียวก็ขึ้นได้ด้วย
อ้าว
ทำไมจะสองคน
อ้าว
เออ
อ้าวฉลาดเลยว่ะฉลาดในเรื่องโง่ๆ อ้าวมึงบอกว่าขึ้นคนเดียวก็ขึ้นได้แล้วทำไม นิดเดียวให้มันจบเกมแล้วก็เล่นต่อ อะไรมันจะมาสำคัญอะไรขนาดนั้นบินเดี่ยวไปเลย
ไข่ไก่ไข่
แค่นี้ก็ลวนเลแค่นี้ก็ลวนเล
ไก่
เท่าไหร่เองเท่าไหร่
ไก่กับไข่ไม่ขึ้นก็นี่ไง
ไก่กับไข่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปบอกว่าไก่ขึ้นก่อนไข่ขึ้นทีหลังนะมึงไม่ต้องมาแยกขนาดนั้นนะขึ้นลิฟต์ก็คือเข้าไปในลิฟต์เดียวกันนับเป็นหนึ่งพอ
ไก่ไข่ ไก่ไข่ไข่ไก่
ไม่ต้องมีความน่าจะเป็นนะข้อนี้ถามครับว่าเลือกขึ้นลิฟต์ได้กี่แบบเฉยๆ
หก ไม่สองก็หก
ฮะ ได้หกเหรอ ชัวร์ ได้หกชัวร์
ใช่ป่ะ
เราได้เท่าไหร่ หก หกวิธีคิดนะผิดคำตอบมาถูกแต่วิธีคิดผิด อ่าดูกันข้อนี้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  คือคือถ้าเขาบอกว่าไก่กับไข่ต้องขึ้นลิฟต์เดียวกันสมมุติว่าเราให้ไก่กับไข่มันเลือกลิฟต์ขึ้นก่อนแต่มันต้องไปด้วยกันอยู่แล้วนะคำว่าขึ้นด้วยกันก็เดินคู่กันไปเลยใช่ไหมไปเลือกลิฟต์ ไก่กับไข่มันสามารถเลือกลิฟต์ขึ้นได้กี่กี่ลิฟต์ สามลิฟต์ ควายเลือกลิฟต์ขึ้นได้กี่ลิฟต์ สามไม่ได้สิเพราะถ้าไก่กับไข่สมมติว่าไก่ไข่มันอยู่ลิฟต์นี้ไปแล้วเนี่ยลิฟต์นี้มันก็เต็มไง ลิฟต์นี้มันก็เต็มไงครับมันก็เหลือลิฟต์ให้ขึ้นมันขึ้นได้แค่สองคนไงควายก็เลือกลิฟต์ได้อีกสองลิฟต์ เอามาคูณกันนะครับอย่ามาบวกกันเพราะว่าเขาถามคนสามคนขึ้นลิฟต์คิดสองคนนี้เสร็จคิดคนนี้เสร็จแล้วจับมาคูณกัน หกวิธี อ่าเนื่องจากไม่มีใครทำถูกเลย แถมข้อหนึ่ง แถมข้อแถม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 ข้อหนึ่ง เป็นรถเฟอร์รารี่นะฮะออกแบบโดยอ.อ่างนะฮะ
รถแม่ง
อันนี้พวงพวงมาลัยคนขับนะ <coughs> ตำแหน่งคนขับ ตำแหน่งคนขับหนึ่งตำแหน่งตำแหน่งข้างหน้ามีหนึ่งตำแหน่งนะมีที่นั่งได้ประมาณอันนี้คนขับรถ สองสามสี่มีที่นั่งที่ไม่ใช่คนขับนะอันนี้เป็นที่พักขา นี่หันหน้ารถไปทางนี้นะ
โคตรใหญ่เลย
อ่ะ คือรถเฟอร์รารี่มันจะใหญ่มากนะฮะ รถบัสเฟอร์รารี่ สมมุติว่ามีคนขับรถเป็นนะฮะมีคนขับรถเป็นสามคน นะมีคนขับรถเป็นสามคนมีคน โดยสารนะโดยสารคือขับรถได้เป็นอ่ะอีก ขับเป็นสามคนขับไม่เป็น ขับไม่เป็น ห้าคน นะฮะแต่รถคันนี้บรรจุได้แค่ห้าที่นั่ง เราจะจัดคนขึ้นนั่งรถได้ทั้งหมดกี่วิธี แต่ตำแหน่งคนขับเอาคนขับไม่เป็นไปนั่งไม่ได้นะ ตำแหน่งคนขับต้องใช้คนขับรถเป็นไปนั่ง
แล้วคนขับเป็นมีสามคน
คนขับรถเป็นมีสามคน
แล้วคนทั้งหมดมีกี่คน
เป็นแปดคนขับไม่เป็นห้า
เออเข้าใจ แม่งก็ต้องเอา
แม่งตี้
คนขับรถมาหนึ่งคน แม่งก็ เฮ้ย เย็ด ไปได้ไอ้ได้ได้ ไอ้เหี้ยแม่ง สี่อะ กีฬาก็เรา กีฬา
สี่หลัก คำตอบเป็นเลขสี่หลัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าละ
เอา
สี่หลัก
<laughs> มันได้แค่สองหลักกับคำเลย
แล้วสี่หลัก สามคน
เมื่อกี้ขึ้นลิฟต์แค่สามคนมันยังได้แค่หกวิธี
ป้าเยอะเกิน ถูกไหม
อ่าถูกต้องอย่าให้มันลอกนะ เพราะส่วนใหญ่มันจะลืมเอาคนขับมาคิดอีกไง
ทำไม่เป็น
ข้อนี้ สุดยอด สุดยอดถูกต้องกลับได้ เลขสี่หลักจากเลขสี่หลักสวัสดีครับ เดี๋ยวคุณเฉลยเองไปเลยไม่บอกเพื่อนเดี๋ยวคุณเฉลย น่ะน่ะ เจ้าแต่คำตอบไปใส่เลยเลยนางมันต้องมีมีที่มาที่ไปเหรอนาง ไม่กลับเลยจ้าคนน่ารัก ฮะ ตากแอร์ หกวิธี
ร้อย
สี่หลักนี่นะร้อยห้าวิธี
เออแล้วคนขับหนึ่งคน
คนขับหนึ่งคน คนขับหนึ่งคน เรามาดูนี่นี่นี่ เอาเราลองคิดแบบธรรมชาติตำแหน่งคนขับน้องเลือกได้กี่ทางเลือก ตำแหน่งคนขับเลือกคนมาขับได้กี่ทางเลือก ตำแหน่งที่หนึ่งเลือกคนมานั่งได้กี่คน ฮะ แปดได้ไงมันขับ
เจ็ด
เจ็ดคนเพราะว่าอย่าลืมดิเราอย่าลืมเรามีคนแปดคนขับรถไปหนึ่งคนมันก็เหลือเลือกนั่งตำแหน่งนี้ได้ทั้งหมด เจ็ดคนที่เหลือนะครับมันเป็นหนึ่งบวกสองไงอันนี้เอาไปขับรถแล้วเลือกไปแล้วมันก็เหลือคนทั้งหมดเจ็ดคนเลือกนั่งตรงนี้ได้เจ็ดทางเลือก เลือกนั่งตรงนี้ได้ หกทางเลือกเลือกนั่งตรงนี้ได้ห้าทางเลือกเลือกนั่งนี้ได้สี่ทางเลือกอีกสองคนอีกสามคนไม่ต้องขึ้นรถ ไปไม่ได้เพราะรถมีแค่ห้าที่นั่ง โบกมือบายบายมันได้เลย หาคูณกลับไปกลับมาได้ทั้งหมด สองพันห้าร้อยยี่สิบ วิธี เราส่วนใหญ่มักจะลืมเอาคนขับมานั่งมานับด้วยมันจะเป็นห้า สี่ สาม สอง นะครับ โอเค อย่าลืมเอาชีตมาด้วยนะคุณจะเล่นตัวนั้นให้จบ อาทิตย์หน้าจะได้ขึ้นเรื่องใหม่ <coughs> สวัสดีจ้ะ ที่โรงเรียนเรียนเรื่องอะไรลูกตอนตอนนี้